คั้นส้มผักเสี้ยนพี่น้อง บ่ได้กินแต่โดนแล้วก็คิดอยากอยู่เนาะ มาปรุงกันเลยเนาะ โดยเฉพาะนะ อันนี้ใส่แต่หมากถั่ว ปกติต้องมีผักบั่ว เอ้ย ผักบ้ง ผักบ้ง <laughs> เว้าผิด เว้าผิด เว้าถูก จักแซ่บบ่แซ่บเนาะ บ่ได้ซีม ถ้าซีมบาดเดียว ถ้าซีมบาดเดียวตอนนั้นเฮ็ดแล้ว ให้หมากกระถินแก่ลงไปเลยเนาะ ใส่หลายเติบได้หมากกระถินก็ได้ มันบ่มีหมากอ่อน มันต้องเอาหมากแก่ใส่หลายๆ เนาะ หน้าตาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ตำหมี่บ่มีผัก บ่มีผักเมี่ยง ใส่หมากนาวหลาย ส้มๆ หน่อยหนึ่ง สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกๆ คนเด้อ มื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่าที่ช่องสาวแพนลูกสาวหล่าเนาะ มื้อนี้อยู่เฮือนเนาะพี่น้อง บ่ได้ไปทางใด นี่เปิดภาพออกมาก็สิมาเห็นกับกระโตกผักพี่น้อง ผักเสี้ยน เฮาสิมาคั้นส้มผักเสี้ยนเด้อพี่น้องมื้อนี้ อากาศร้อนแฮงเนาะ แต่ก็ยังใส่เสื้อแขนยาว อบผิว ผักมันก็บ่อยากเหี่ยวปานใดเนาะ เพราะว่าเฮาหากะเอาออกมาตากแดดตากลมไป เอามาแต่หน้าก็ใส่ตู้ไว้พี่น้อง กำหนึ่งเนาะ คั้นก็พอดีกินเบิดบาดหนึ่งก็พอดีแซ่บ คั้นหลายก็กินหลายมื้อก็เบื่อเนาะ แล้วเอาบ่วงตักเกลือมาให้แหน่ อยู่กับน้องแพรวเนาะ เพิ่นกินหมี่อยู่พี่น้อง กินมาม่าอยู่ เอาบ่วงตักเกลือมา ให้ได้เกลือในกระทง เอามาโหยๆ ใส่เพื่อให้มันอ่อนเนาะ โหยๆ ไปนะ โหยยายไป ใส่เพื่อให้มันอ่อนหั้นแหละเนาะ เอามือคั้นได้พี่น้อง มันจะสะดวกสบาย คั้นส้มผักเสี้ยนพี่น้อง บ่ได้กินแต่โดนแล้วก็คิดอยากอยู่เนาะ มันก็บ่ค่อยมีหั้นแหละ มีแม่เพิ่นหว่านในมันไว้หน่อยเดียวก็เอามาคั้นกินแล้วเนาะ ผักเสี้ยนอ่อนๆ เลยได้นี่ น้องแพรวเพิ่นกินยำๆ จัมโบ้อยู่พี่น้อง เฮาคั้นส้มผักแล้วจั่งว่าเฮาก็สิไปตำหมี่เนาะ ตำหมี่กินลิ้นๆ นั่นแหละ อยู่เฮือนว่างๆ ตำหมี่กินลิ้นๆ กินส้มหั้นแหละพี่น้อง อยู่เบิดทุกคนเลยพี่น้องมื้อนี้ อากาศร้อนฮ้อน ฝนบ่ได้ตกหลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ย แดดฮ้อน ตอนนี้ก็คั้นแล้วแหละเนาะพี่น้อง เฮาก็สิไปหยิ่นน้ำเขียวๆมันออกนี่เนาะนี่ น้ำผักหั้นแหละ นี่พี่น้อง หยิ่นถิ่มแล้วก็ล้างเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ เฮาคั้นส้มก็ได้ เฮาก็ล้างออก ล้างออก แล้วก็ใส่น้ำใหม่เนาะ ใส่น้ำใหม่แล้วก็ใส่แต่เกลือ ใส่เกลือแล้วก็ปะไว้พี่น้อง บัดมื้อมันเป็นพู้นแหละ เฮาจั่งสิใส่แป้งนัวลงไปเพื่อเพิ่มรสชาติความแซ่บเนาะ ส้มผักเสี้ยนเฮาต้องใส่แต่เกลือลงไปก่อนเนาะพี่น้อง ฮ้อนแฮงอีหลีตอนนี้ โอ้ เหื่อแตกเหื่อแตนพี่น้องเอ้ย เหื่อไหลยาวๆ เสี้ยนที่เฮาล้างไว้แล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้อง เฮาก็สิมาหยิบใส่ถ้วยเนาะ โอ้ย พอดีได้ถ้วยโลด ถ้วยก็พอดีโลดพี่น้องเอ้ย นี่แหละ คั้นบ่ยุบบ่แฮงปานใด ธรรมดา บัดนี้เฮาก็สิเทน้ำมวกลงไปเนาะ น้ำมวกใส น้ำมวกใสพี่น้อง เพื่อให้มันเป็นไวเนาะ น้ำหม่าข้าวเฮานี่ ตามด้วยเกลือเนาะพี่น้อง จะเอาเกลือมาใส่ ใส่ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เอามือยุบซาวโลดเนาะ มันจั่งเข้าคั่วกัน มือก็สะอาดอยู่แล้ว บ่ต้องห่วงพี่น้อง <laughs> ถ้าเฮาสิเอาบ่วงคนนี่ มันสิบ่เข้าเนื้อเข้าหนังกันเนาะ เกลือมันสิไปบ่ทั่วถึงเส้น มีฮอดขี้เหงื่อนำผักพี่น้องเอ้ย ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เฮาก็ปะไว้หลายมื้อพู้นแหละเนาะ 2 มื้อ 3 มื้อพู้นแหละจั่งสิกินได้ เพราะว่าผักเสี้ยนมันค่อนข้างที่จะหืนเนาะ มันบ่คือผักกาดหรือว่าผักบั่ว ผักแนวอื่นน่ะมันเฮ็ดอากาศร้อนจั่งซี้แป๊บเดียวกินได้เนาะ แต่ผักเสี้ยนนี่คือแบบเป็นมื้อสองมื้อพู้นแหละ อากาศเย็นๆแน่นี่แฮง 3 มื้อ 4 มื้อพู้นก็มีเนาะพี่น้อง ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ มีแต่มื้อมันเป็น มื้อมันเซาหืน มื้อมันเป็นกินได้แล้ว เฮาก็สิมาใส่แป้งนัวตามหลังเนาะพี่น้อง ผักเสี้ยนสาวแพนคั้นก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เอาละเนาะ บัดนี้เฮาก็สิไปเฮ็ดอีกเมนูหนึ่งพี่น้อง เมนูตำพี่น้อง บ่แม่นตำบักหุ่งหรือว่าตำข้าวปุ้นเนาะ มื้อนี้สิมาตำเส้นหมี่พี่น้อง เส้นหมี่ไวๆนี่ เฮาลวกไว้แล้วเรียบร้อยเนาะ ตำใส่ในเม็ดกระถิน แล้วก็ตามด้วยหมากถั่วฝักยาว ทางลุ่มก็สิมีหมากเขือหมากเล่นเนาะ หมากเขือเฮาเอามาแต่นาหั้นแหละ หมากถั่วซื้อเอา อันนี้เป็นหมากเล่นเนาะ อยู่ลุ่มพู้น มาตำกินเนาะพี่น้อง รู้สึกว่าหิวตำหมี่เนาะ นี่เส้นหมี่เฮาก็ได้ เอาละเนาะพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่าง เดี๋ยวเฮาก็ไปลงมือเฮ็ดกันเลยเนาะ เฮาสิมาตำพริกกระเทียมกันเลยเนาะพี่น้อง ເອົານ້ຳຕານລົງໄປກ່ອນ. ຮູ້ສຶກວ່າໝາກພິກມັນຢາກໜຽວ ຢາກຫຍາບ. ໝີ່ຫໍ່ດຽວເນາະ. ໃສ່ໝາກເຂືອ ໝາກຖົ່ວ ແລ້ວກະໝາກເລັ່ນເນາະ. ຕຳໃຫ້ມັນແຫຼກໆໜ້ອຍໜຶ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງ ໝາກຖົ່ວເນາະ. ຈັ່ງຊິປຸງເຄື່ອງ ແລ້ວກະຈັ່ງຊິເອົາເສັ້ນໝີ່ລົງ. <laughs> ນ້ຳໝາກເລັ່ນກະເດັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ມາປຸງກັນເລີຍເນາະ. ນີ້ກໍຊິມາໃສ່ປາຮ້າລົງໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ໃສ່ຈັກໜ້ອຍ ບໍ່ມັກໃສ່ຫຼາຍເນາະ. ຕາມດ້ວຍນ້ຳປາເນາະ ສ່ວນນ້ຳຕານເຮົາໃສ່ລົງໄປແລ້ວ. ຮ້ອນແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ຈັກວ່າເຄັມເນາະ. ນ້ຳປາກະມັນບໍ່ມີແບບຊິດເອົາເນາະ ແບບຫຍິນໂຈກລົງໂລດອັນນີ້ນະ. ໝາກນາວເນາະພີ່ນ້ອງ ໃສ່ລົງໄປເບິດກາບໂລດ. ກິນຕຳມາມ່າພີ່ນ້ອງມື້ນີ້. ຕາມດ້ວຍເສັ້ນໝີ່ເນາະ. ບໍ່ມີຜັກພີ່ນ້ອງ ປົກກະຕິເຂົາຕ້ອງໃສ່ຜັກກະຫຼ່ຳກັບຜັກບົ້ງເນາະ ແຕ່ບໍ່ມີຜັກ ສາວແພນກໍບໍ່ໄດ້ໃສ່. ຕຳແບບ ຕຳແຕ່ເສັ້ນໂດຍສະເພາະນະ ອັນນີ້ໃສ່ແຕ່ໝາກຖົ່ວ. ປົກກະຕິຕ້ອງມີຜັກບົວ ເອີຍ ຜັກບົ້ງ ຜັກບົ້ງ <laughs> ເວົ້າຜິດ ເວົ້າຜິດເວົ້າຖືກ. ຈັກແຊບບໍ່ແຊບເນາະ ບໍ່ໄດ້ຊີມ ຖ້າຊີມບາດດຽວ ຖ້າຊີມບາດດຽວຕອນນັ້ນເຮັດແລ້ວ ໃຫ້ໝາກກະທິນແກ່ລົງໄປເລີຍເນາະ. ໃສ່ຫຼາຍເຕີບໄດ໋ໝາກກະທິນກໍໄດ້ ມັນບໍ່ມີໝາກອ່ອນ ມັນຕ້ອງເອົາໝາກແກ່ມາໃສ່ຫຼາຍໆເນາະ. ໜ້າຕາກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຍວກເຫິງເນາະ ຍວກເຫິງເສັ້ນມັນຊິໝຸ່ນ ກິນຍາກ ບໍ່ແຊບ. ປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ດຽວສາວແພນກໍຊິເທໃສ່ຈານກັນເລີຍເນາະ. ເດີພີ່ນ້ອງ ກິນແລ້ວເດີພີ່ ຕຳໝີ່ກໍບໍ່ມີຜັກເນາະ ຕຳໝີ່ຢ່າງດຽວ. ໂອ້ຍ ກິນກັບນ້ອງແພວສອງຄົນພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ ມາເດີ ມາກິນນຳກັນ.
ຮ້ອນອີ່ຫຼີນີ້ຄ່ະ ປ້າໂທ້ ມານັ່ງຢູ່ຮົ່ມກົກມ່ວງ ຍັງຮ້ອນ ບໍ່ໃຫ້ເວົ້າເລີຍ.
ຕຳໝີ່ບໍ່ມີຜັກ ບໍ່ມີຜັກໝ້ຽງ ໃສ່ໝາກນາວຫຼາຍ ສົ້ມໆໜ້ອຍໜຶ່ງ. ອາກາດຮ້ອນ ກິນຢູ່ຮົ່ມກົກມ່ວງຍັງຮ້ອນຢູ່ ເຫື່ອຫຼັ່ງເທົ່າໃດ. ເສັ້ນໝີ່ໝຸ່ນເນາະ ຄີບຍາກ.
ບໍ່
ເອົາບໍ່ບ່ວງອ່ະ. ເຜັດຕິ.
ໂອເຄ.
ຍຳເຈ້ຍ ກິນບໍ່ຍຳກະຄັນຮະ. ເອີ ມັນໝຸ່ນ ມັນຄີບບໍ່ໄດ້ຢູ່ນັ້ນແຫຼະ. ເປັນຈັ່ງໃດ?
ແຊບ ແລ້ວກໍເຜັດພ້ອມ.
ຍຳແຕ່ໝາກເຂືອກັບໝາກຖົ່ວ ໄດ້ໝາກກະທິນບໍ່ຮູ້ລົດຊາດຊ້ຳ. ນາຍກໍເຫັນ ນາຍກໍເຫັນໝາກອາຍ ເຂົ້າບໍ່ທົ່ວເຖິງນະໝາກພິກ ທົ່ວເຖິງແຕ່ໝາກຖົ່ວກັບໝາກເຂືອ. ຮ້ອນແຮງ.
ອາກາດຮ້ອນ ກິນໂຊນ້ຳໄດ້ໄປຈັບ.
ເລືອດໃຊ່ປະ? ສົດ
ບໍ່ໄດ້ຢາກຊື້
ເຮັດເຫຍ ຊື້ຢູ່ໃສ? ຄົນໃຕ້ ຊື້ກະແລັມ. ເລີ່ມມານະ
ເມືອລຳ
ດຸນະ ຍ່າງໄປເລື້ອຍໆນະ
ດຸ
ຄົນແບດຮ້ອນຊິກະດຸຍ່າງ. ໃຫ້ເອົາເງິນໃຫ້ເງິນຈັກພັນ ເງິນວານນີ້ຮະ ເງິນຈັກພັນ? 5,000 ກີບ. ຕົ້ນໝາກພິກຊີມກ່ອນ ເຜັດ.
ຕາຍ.
ເອົ້າ ຢາກແລ້ວ ເອົ້າ ຍົກ.
ฮ้อน คีบยาก มันบ่มีบ่วงเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้สาวแพนก็ขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ ตอนนี้เฮาก็เริ่มอิ่มแล้วเนาะ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก่อนไปก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ หรือว่ากดสั่นกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และก็ที่สำคัญก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง เอาละเนาะ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ ขอตัวลาไปก่อน สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง